เดี๋ยวเราเริ่มจากการทำ header ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอทำใส่ shape ก่อนก็แล้วกันนะครับ ใส่ shape นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับ rectangle นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ผมใส่ shape เป็นสี่เหลี่ยมนะครับทำแท็กขึ้นมาไฮไลท์สักหน่อยเพื่อแยกส่วนหัวกับส่วน content นะครับ ส่วน header กับส่วน content เนี่ยออกจากกันให้มันชัดเจนนะครับ เอาเป็นสีเทานี่แหละ เสร็จแล้วนะครับ ผมนำเข้านะครับ รูปภาพที่เป็นโลโก้นะครับ ที่เป็นตราสัญลักษณ์หน่วยงานมานะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ image คลิก image นะครับ ผมเลือกเป็น by ยู อาร์ แอล ก็แล้วกันนะครับ by ยู อาร์ แอล มันมี upload from computer นะครับ เลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรากับ by ยู อาร์ แอล เอา ยู อาร์ แอล ของรูปภาพมาใส่อ่าวิธีเอารูปภาพมาใส่ทำไงครับ ก็ผมก็ search เลยครับ ดูโลโก้แล้วกันดีนะครับ KKU โลโก้นะครับอ่าเลือกสักภาพหนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นภาพที่มันพื้นหลังโปร่งใส หรือว่า .png นั่นเองนะครับ วิธี search ก็ไม่ยากครับเคาะวรรคแล้วก็ใส่ KKU โลโก้เคาะวรรค PNG นะครับ เราก็จะได้ภาพที่จะเป็นไฟล์ .png มานะครับเนี่ยครับไฟล์ .png ก็จะเป็นพื้นหลังโปร่งใสก็จะเป็นรูปนะครับ รูปตาหมากรุกอยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลังนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้ ผมเอาตรงนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้ไม่ต้องเราใช้โลโก้หน่วยงานอยู่แล้วนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ save image as นะครับ คลิกขวา ถ้าใช้ Google Chrome นะครับ ก็คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ save image as นะครับอ่าโทษทีนะครับ โทษทีไม่ใช่ save image as นะครับ ผมนำเข้าเป็น ยู อาร์ แอล นะครับ ผมก็ต้องเลือกเป็นคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น copy image image address นะครับ เสร็จแล้วผมก็กลับไปที่ editor นะครับของ Google Data Studio แล้วก็วางคลิกขวา paste นะครับ วาง ยู อาร์ แอล ของรูปภาพเข้าไปแล้วก็ insert insert เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ ผมก็จะได้ภาพแบบพื้นหลังโปร่งใสเลยนะครับ ถ้าท่านไหนอ่าเซฟเป็น พี เอ็น จี มันก็จะเป็นแบบอ่าพื้นหลังก็จะเป็นทึบๆใช่ไหมครับอันนี้ผมเลือกเป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ผมย่อนะครับ Object ที่เป็นรูปภาพนะครับ สังเกตดูว่า Object ที่เป็นรูปภาพเนี่ย ตรงแท็บ Data เนี่ย ถ้าเรานำเข้าเป็นแบบ ยู อาร์ แอล นะครับ image ยู อาร์ แอล ก็จะมีลิงก์นะครับรูปภาพมานะครับ แล้วก็มีให้ตกแต่งสีสันโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับตรงนี้นะครับผมไม่ตกแต่งนะครับ ผมก็เลือก Object นี้ครับรูปภาพลากนะครับ คลิกเมาส์ค้างลากนะครับ การย่อขยายการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็เอาคลิกเมาส์ค้างนะครับ ลากไปวางนะครับ จะย่อก็นะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดด้านใดด้านหนึ่งครับอ่าแล้วก็ย่อนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ได้อัตราส่วน เพราะว่าเราย่อตรงไหนแล้วมันจะได้มันจะย่อให้มันสมมาตรเองนะครับ มันจะไม่บีบภาพนั่นเองอ่าผมเอาประมาณนี้นะครับอ่าผมเอาประมาณนี้ header ผมง่ายๆเลยครับอ่าผมก็ใส่นี่ครับ ผมก็ใส่ text เข้าไปนะครับ ใส่ text เข้าไป ผมใส่ text ผมคลิกที่กล่องข้อความใช่ไหมครับ แล้วก็ลากนะครับ เหมือนเราใส่กล่องข้อความใน Word เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ผมก็ใส่ชื่อก็แล้วกันนะครับสถิติจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็แล้วกันนะครับ สถิติจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ สิบเก้านะครับผมใส่ง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะครับสาธิตเฉยๆนะครับ เราสามารถไฮไลท์ข้อความนะครับ แล้วตรงนี้ครับ ตรง text property นะครับ แท็บ property box เราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบสำหรับการตกแต่งข้อความนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ สีดำไปเลยครับ เสร็จแล้วมันใส่ลิงก์ได้ด้วยนะครับอาจารย์ท่านไหนอยากใส่ลิงก์ก็ใส่ลิงก์ได้ เสร็จแล้วนะครับ ผม อีกสักหน่อยนะผมเอาโดยสำนักหอสมุดก็แล้วกันนะครับ โดยสำนักหอสมุดนะครับวิทยาลัยขอนแก่นนะครับอ่าครับ ตรงนี้นะครับ ผมสามารถไฮไลท์เฉพาะคำว่าโดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ย่อดูซิว่ามันลดเฉพาะที่เราไฮไลท์ไหมอ่านะครับ มันจะลดเฉพาะที่เราไฮไลท์นะครับ เหมือน Word นะฮะเหมือน Word เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมอยากจะใส่ลิงก์ให้กับข้อความทำยังไงนะครับ ก็เหมือน Word อีกแล้วนะฮะเหมือน Word เลยไฮไลท์นะครับ ข้อความที่ต้องการใส่ลิงก์นะครับ เห็นรูปโซ่ตรงนี้ครับ ที่ไหนก็คือการใส่ลิงก์ที่นั่นนะครับ เป็นไอคอนสัญลักษณ์สำหรับการใส่ลิงก์หรือ hyper hyperlink นั่นเองครับ คลิกนะครับ เลือก ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ เราสามารถ ทำลิงก์ไปที่ อย่างที่ผมบอกแล้วมันมีปุ่มหนึ่งที่เราให้ ให้ add page ใช่ไหมครับ เพิ่มหน้าของ ของ report เรานะครับ เพราะฉะนั้นลิงก์พวกนี้ไม่ใช่ ลิงก์ไปเฉพาะเว็บภายนอกตาม ยู อาร์ แอล ที่เราใส่นะครับ แต่ว่าเราสามารถลิงก์ไปเพจต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา โอเคนะครับ อันนี้ผมจะลิงก์ไปเว็บไซต์ห้องสมุด นะครับ อ่านะครับผมก็ copy นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ ที่อยากให้ลิงก์ไปนะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ paste เสร็จแล้วมันขึ้น open link in new tab ไหมนะครับ ถ้าเราติ๊ก open link in new tab แสดงว่าเวลาผู้ใช้คลิกนะครับลิงก์เนี้ยนะครับ มันจะขึ้นแท็บใหม่นะครับ ของเบราว์เซอร์นะครับ ขึ้นแท็บ โดยที่หน้าหน้า report ของเราก็จะไม่ไม่ไม่ถูกโหลดหรือเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ ติ๊กเลือก open link in new tab ผู้ใช้จะได้แบบไม่ออกจากหน้า report ของเราซึ่งเป็นหน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลิงก์นะครับ ผมใส่ประมาณนี้ก็แล้วกันคร่าวๆนะครับคร่าวๆครับ ทีนี้นะครับ ใน header ผมเนี่ยจะมี data filter ด้วยครับ ผมจะกรองนะครับ โดยใช้ drop down แต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาไว้ก่อน ทีนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ตอนแรกเราทำ Google Form ใช่ไหมครับ ผมทำ report แล้วเนี่ย ผมอยากมีปุ่มให้มันลิงก์ไปที่ Google Form เรา โดยที่ผมไม่ต้องมาเข้าไปที่ Google Form แล้วก็ คลิกโน่นนี่นั่นถึงจะเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ ผมก็ทำลิงก์นะครับทำปุ่ม สำหรับคลิกไปที่ Google Form นะครับ ได้เลยอัตโนมัติ นี่นะครับ ผมก็เลือกเหมือนเดิมครับ เลือกเหมือนเดิมครับ อาจจะเลือกเป็น กล่องข้อความก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็วาดครับ ผมเอาเป็นปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มตรงมุมนี้ก็แล้วกันนะครับ นะครับ ผมก็ใส่เป็นกรอกแบบฟอร์มเห็นไหมครับ มันเริ่มจะเหมือนเว็บแอปพลิเคชันแล้ว <laughs> ก็มีปุ่มแกะกรอกแบบฟอร์มนะครับอ่า ซึ่งการกรอกแบบฟอร์มเนี่ยนะครับ เราก็ไปกำหนดสิทธิ์ ให้ให้ฟอร์มเรานะครับว่าเราอยากให้ ผ่านมีการล็อกอินเข้าไหมนะครับ หรือว่าให้ทุกคนกรอกได้ ในกรณีนี้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการล็อกอินเข้านะครับด้วยอีเมล นะครับ แล้วก็อาจจะแชร์ เฉพาะ เพราะ Account ที่เราต้องการตามอีเมลนะครับ ที่เรากำหนด แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่มันอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ อาจจะเหมาะกับการ ทำทำลิงก์ปุ่มตัวนี้อาจจะเหมาะกับแบบฟอร์มที่ไม่ได้กำ จำกัดสิทธิ์ในการกรอกนะครับ อาจจะให้ทุกคนกรอกได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้จะเหมาะมากกว่า ออกแบบฟอร์ม จำนวน ผู้ติดเชื้อก็แล้วกันนะครับ อ่าครับ ผมก็จัดหน้านะครับ กล่องข้อความมันจับหน้าได้ จับ กึ่งกลางได้นะครับ ใหญ่ๆสักหน่อย ครับ กึ่งกลางนะครับ นะครับ จัดกึ่งกลางเสร็จนะครับ ใส่ภาพ background ได้ด้วยครับ background ก็เอาสักสี ฟ้า นะครับ ใส่ background ได้นะครับเราทำพวกช่องไฟนะครับ หรือว่าระยะห่างระหว่าง object นะครับ ถ้าเป็นเอ่อเนี่ยครับระยะเขาเรียกว่า padding นะ ระยะห่างระหว่างช่องข้างในนะครับ กับของกล่องนะครับ สมมติว่าด้านบนนะครับคำว่ากรอกแบบฟอร์มเนี่ยข้อความกรอกแบบฟอร์มเนี่ยห่างอยากให้ห่างจากขอบ ด้านบนนะครับ เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้ครับ top อ่าผมเลือกสัก สิบหก พิกเซลนะครับ อ่าเอาสัก ยี่สิบสี่ พิกเซลนะครับ มันก็จะกึ่งกลางพอดีนะครับ เราก็จะได้ปุ่มในการกรอกแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำลิงก์นะครับ ทำลิงก์เนี่ยผม ไม่ได้ไฮไลท์ข้อความแล้วนะครับ ผมเลือกเป็นกล่องข้อความ เลือกทั้งกล่องเลย ทำเป็นปุ่มเลย นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไป เนี่ยครับ ใส่ลิงก์เข้าไป ตรงนี้ไม่แน่ใจได้หรือเปล่า อาจจะต้องไฮไลท์นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ กลับมาที่ฟอร์มเรานะครับ เราก็อาจจะนะครับ เอาลิงก์นะครับ Google Form ของเรานะครับ กด Send นะครับ แล้วก็เลือก ลิงก์นะครับ ทำเป็น shorten ยู อาร์ แอล สักหน่อย copy ลิงก์ Google Form ของเรานะครับ ไปแปะ นะครับ ไปสร้างลิงก์ เดี๋ยวผมลองทำดูนะครับ อันนี้อาจจะต้องไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์เสร็จกด insert link นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ ผมก็เลือกเป็น open link in new tab นะครับ เพื่อที่จะให้เวลาคลิกลิงก์เนี่ย ให้เปิดแท็บบนเบราว์เซอร์นะครับ เปิดแท็บใหม่บนเบราว์เซอร์ กด เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เวลาเปลี่ยนลิงก์นะครับ เปลี่ยนเป็นฟอนต์เปลี่ยนข้อความเป็นลิงก์เนี่ย มันชอบเปลี่ยนสีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนกลับมาได้นะครับ เปลี่ยนกลับมาได้ ให้ใส่ อ่าอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนกลับมาได้ มันก็จะดูสวยนะครับ โอเคนะครับ ได้ header แล้วนะครับ ใน header ผมก็มีข้อความมีรูปภาพ แล้วก็มีปุ่มนะครับ ที่จะลิงก์ไป Google Form นะครับ